ถ้ามองงี้ไม่เห็นนะครับแต่ถ้ามองเฉียงๆนะครับจะเห็นบ่านะครับ
บ่าหมายถึงว่ามันเหมือนตัด
ตัวเป็นตัวตัดนะครับ
ครับผม
จะมีบ่าขึ้นมาสองข้างนะครับ แต่มีอยู่สองแบบนะครับแบบมีบ่ากับไม่มีบ่า บ่านี้นะครับเนี่ยนะครับ บ่าของเหรียญนะครับ เนี่ยนะครับ
อ๋อมันขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะครับพี่หมาถูกไหมครับ
ครับขึ้นมาเป็นสัน เป็นเหมือนเป็นเนินขึ้นมา
เป็นเหมือนกับไม้แขวนเสื้อนะ
ครับ
ขึ้นมาเป็นไม้แขวนเสื้อ
ทั้งสองข้างนะครับ
ครับผม
แต่ว่า มีสองแบบ
ไม่มีก็มี
ครับ
เป็นตัวที่มีปัญหาค่อนข้างจะพอสมควรสำหรับคนไม่รู้
ถ้าคนไม่เข้าใจก็คิดว่าเหรียญ
คนไม่เข้าใจ เก๊เลย
นี้มีแต่ตัวตัดเดียวแต่ว่าจริงๆแล้วมีสองตัวตัด
ครับ อ๋ออันนี้คือจุดเลย
จุดที่เราพิจารณาได้นะครับแต่
ไม่เป็นก็ดูได้
เบื้องต้นเราต้องดูเข้าใจเหรียญก่อนว่า ตัวตัดลักษณะปี 2503 นะครับ
ผมถือให้ครับ
เป็นอย่างนี้นะครับ ปี 2503 เนี่ย ลักษณะตัวตัดเป็นอย่างนี้ ขาดบ้างแล้วก็ซุยบ้าง
ขาดบ้างซุยบ้างอาจจะไม่กินขอบทีเดียวหมด
แล้วก็ ใช่
แล้วรุ่นที่จะมีปัญหากันที่เป็นรุ่นหลังๆคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันก็คือ
มันจะมีรุ่นหลังรุ่นครับ
เป็นหน้ารุ่นแรกแต่เป็นเหรียญ รุ่นสอง
ครับ
ที่
อันนี้คือรุ่นแรก นิยมสวยๆเป็นล้าน
สวยๆนะครับประมาณเนื้อเงินนะครับ 4-5 ล้าน
ในเงิน 4-5 ล้าน วันนี้เราอยู่กับพี่มหาแม่กองนะครับมา สอนเทคนิคการดูแบบง่ายๆถ้าเราดูแบบนี้เราก็เห็นนะพี่นะ
ครับ
บางทีดูจากรูปยังรู้เลยว่าแท้เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนกับ ผมว่ามันอธิบายเป็นไม้แขวนเสื้อดีกว่านะคล้ายๆไม้แขวนเสื้อนะโผล่ขึ้นมาบริเวณนี้นะครับเป็นบาร์สองฝั่ง
จะมี เป็นบาร์
นี่คือจุดตายเลยเก๊มีไหมพี่มหาว่า
ใช่ครับ เก๋ยังปัจจุบันยังทำไม่ได้
และอนาคต ไม่แน่
ครับเพราะว่า
ทำไม่ได้นะครับ
ยุคในปี 2503 เนี่ย ลักษณะการตัดเหรียญเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ นะครับบ่าเป็นบ่าขึ้นมา
ครับผม เป็นจุดที่ไม่สามารถทำเกได้ แน่นอน
ในอนาคตอาจจะ
อาจจะมีคนพยายามทำ
พยายามทำครับแต่ทุกวันนี้เขาก็พยายามทำอยู่แต่ว่ามัน ยังไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะผลิตขึ้นมาได้
แล้วบริเวณอื่นที่เราจะดูได้มีไหมครับลูกกระเดือก
ในหูนะครับ ในหูนะครับ ในหูหลวงพ่อเนี่ย ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับจะมีเส้นอยู่เส้นหนึ่งครับ เส้นบางๆในซอกหู เห็นไหมครับ
ครับผม
ในซอกหูด้านนี้นะครับ
ด้านในถูกไหมครับที่เรา
ด้านใน
เห็นเป็นเงาอยู่ตรงนี้ครับ
จะมีเส้นบางๆอยู่นะครับ อยู่หนึ่งเส้น
เก๊
เก๊ก็
มีไหมมี
ปัจจุบันติดแล้วนะครับแต่ว่าดูเบื้องต้นก่อนได้ว่าให้ดูความคมดู อะไรเงี้ยครับ
เส้นบางๆที่เห็นคือแนวเฉียงขึ้นไปถูกไหมครับ
ใช่ มันจะเฉียง กับ ศีรษะหลวงพ่อนะครับกับแก้มหลวงพ่อขึ้นมา ถ้าไปดูเหรียญคมๆนะครับเห็นชัดเลยครับ
กิบเลย
คลิปเลย
บริเวณอื่น
บริเวณอื่นใ
ที่เราจะสามารถดูได้
ห้ดูในตาหลวงพ่อนะครับในตาหลวงพ่อจะลึกๆจะมีเก๊จะตื้น
เก๊เป็นไงครับ
เก๊จะตื้น
รุ่นนี้ผมว่าเขาแกะแม่พิมพ์ค่อนข้างดีนะหน้า
เหมือนหลวงพ่อมาก
ค่อนข้างจะเหมือนหลวงพ่อแล้วก็มีละเอียดนูนต่ำ
ครับ
ให้ดูลูกในตาคม
คมครับ
ๆบริเวณคอ
บริเวณเส้นคอนะครับจะมี3เส้น เห็นไหมครับ บริเวณคอนะครับจะมีเส้นคอเนี่ย
จะมีเส้นเล็กๆในข้างในด้วยไหมครับ
ครับใช่ครับ3เส้น นี่นะครับ แล้วก็ พลิกด้านหลังนะครับ อันดับแรกของเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับตรงยันด้านล่าง ยันด้านล่าง ยันตรงนี้นะครับ ตรงคำว่าเลข7นะครับจะเป็นขอไข่ เห็นไหมครับ
อืมครับผม
พูดง่ายว่าเลข7ต้องเป็นเซเว่นนะครับ ขอไข่อ่ะ
อืม
จะเป็นขอไข่ ตรงคำว่าเลข7นี่จะเป็นขอไข่ ยันตัวนี้สำคัญครับ
อืม
จะดูว่าเป็นรุ่นแรกไม่รุ่นแรกยันตัวนี้เลยครับ
เป็นตัวบอก
เป็นตัวบอกเลยว่า เลข7เลข8อะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็น7 สายฝนแต่ถ้าไม่มีหางเลข7นี้นะครับถ้าหางเลข7นี้ไม่ติดปุ๊บ
อืม
เป็นรุ่นอื่นนะครับ
อืม
หางเลข7 นี้ไม่ติดเนี่ยขึ้นมาเป็นขอไข่นี่เป็นรุ่นอื่น
จบเลย
จบ แล้วก็มาดูยันตรงนี้ ยันตัวนี้นะครับ เหมือนจะต้องมาชนขอบ
อ๋อบริเวณนี้นะครับ
ทะลุมานิดนึงมีติ่งมานิดนึง
ครับ
นะครับ
อืมนี่ก็ต้องไปหาของแท้ดูด้วยนะครับอันนี้ก็
ใช่
แนะนำจุดก่อนนะครับแล้วก็พยายามหาดู
แล้วยันตัวนี้นะครับ ก็จะชนขอบอีกเหมือนกัน เห็นไหมครับ
มันจะมีเส้นวิ่งบางๆนะครับ
เส้นนิ่มบาง มาชนขอบ
อันนี้เป็นสายตรงตัวจริง
ครับ
นะครับของหลวงพ่อแดงเลยนะครับก็มีจุดอื่นอีกไหมครับบริเวณหูมีรายละเอียดไหมครับ
บริเวณหูถ้าเกิดหูมีปิ้นๆอย่างนี้นะครับ
เราต้องจำรอยปิ้นให้ได้
ขอบ จำรอยปิ้นนะครับถ้าเกิดมีรอยปิ้นอย่างนี้
ทุกเหรียญเหมือนกันหมด
ส่วนใหญ่จะมีครับ ถ้ามีนะครับโอกาสแท้มี
เพราะฉะนั้นการดูจากรูป
80-90% นะครับ
ดูจากรูปเป็นไปได้นะครับ
นี่ครับ
สิ่งที่พี่มหาจำก็คือตรงร่องด้านบนกับหูรอยปิ้นนะครับ
ร่องนั้น รอยปิ้น ถ้ามีรอยปิ้นอย่างนี้ก็มีโอกาสแท้
นี้เรามาดู พี่มหาแม่กองพี่มหาแม่กองก็มีเพจนะครับของสอนดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองเข้าไปติดตามดูได้นะครับ search ใน Facebook ว่าอะไรครับพี่มหาแม่กอง
มาหาแม่กองครับ
แฟนพันธุ์แท้พันเหรียญนะครับผม
ครับ
นี้เราก็มาดู
สบาย
วันนี้ หลวงพ่อแดงรุ่นแรกจากสายตรงสุดๆนะครับ พี่มหาแม่กอง ก็ยังไงก็ติดตามดูได้ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ